สามพันเจ็ดร้อย ตลอดอายุสัญญา โคตรเอาคันนี้ ออปชั่นอย่างว้าวเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยเห็นไหมหลังคามีซันรูฟเซ็นเซอร์หน้าให้ สอง จุดตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งได้สีขาวมาด้วย สีเต็ม ล้อแม็กเดิมโรงงานยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ไฟเลี้ยวที่แก้ม มือเปิดโครเมียม กุญแจ keyless นะคันนี้ระบบห้ามเบรกได้มาดิสสี่ล้อด้วย ฝาท้ายอยู่ครบหมด สปอยเลอร์หลังไฟถึงสามปัดฝนหลัง เซ็นเซอร์หลังให้ด้วย สอง จุดดูดู diffuser ดำด้านนะครับทับทิมให้คู่หนึ่งกว้างขวางเบาะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ สามารถปรับพับขนสัมภาระได้ดูยางลงอะไร ครบหมดเลยนะครับ ไฟ welcome light ด้วย โอ้โห อย่างเนียน ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction คอนโซลเนียนๆ จอแสดงผลเนี่ยเป็นสีส้มนะ สปอร์ตสุดๆ แอร์ manual เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนัง สีดำด้ายแดงทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟส่วนที่ห้องเครื่องคันนี้นะครับ จัดว่าเนียนสุดรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมๆเลเวลที่คาน อยู่ครบหมดอุปกรณ์ส่วนครบทุกอย่างที่เป็นพลาสติกพร้อมใช้งานแล้วข้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องแห้งแบบนี้ระบบเบรก เอ บี เอส ผ่อน สามพันเจ็ดร้อย เงินสดก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน